วันนี้เราก็มาที่จังหวัดอ่างทองกันนะครับ หลังจากที่เราทำคลิปเกี่ยวกับทุเรียนและก็พืชต่างๆมากมายนะครับ ซึ่งชาวสวนทุเรียนก็ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ ร่ำรวยกันไปนะครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับ ราคาทุเรียนดี ชาวสวนทุเรียนค้าขายได้กำไรร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ แต่หันมาดูชาวนาไทยกันบ้างนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเขต ชาวนาในภาคกลาง และก็ชาวนาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าชาวนาในภาคอื่นๆนะครับ ซึ่งก็ทำไร่ทำนามาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย แต่ราคาข้าวก็อย่างที่เห็นนะครับ ชาวนาไทยก็ไม่ได้ร่ำรวยกับเขาสักที วันนี้เราก็มาดูวิถีชาวนาลุ่มแม่น้ำภาคกลางกันนะครับ เราจะมาดูว่าเขาทำนาตั้งแต่ยุคปู่ย่าตายาย จนมาถึงทุกวันนี้ ก็ยังทำนาอยู่ และทำไมเขายังอยู่ได้ และเขาอยู่ได้ยังไงนะครับ พ่อมานพนะครับ ชาวนาจังหวัดอ่างทอง ที่ทำนามาตั้งแต่เด็ก จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็อายุ 60 กว่าๆแล้วนะครับ ก็ยังทำนาอยู่
14 15นี่ก็เลอะ ตั้งแต่ เรียกว่า เรียนหนังสือป.1 เริ่มมาเลย ทำมาตลอดตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
ปีนี้พ่ออายุเท่าไหร่แล้วพ่อ
63
ครับอย่างที่ของพ่อนี่ได้มายังไงครับ
ก็ ซื้อ
ครับ
แม่ให้ทำกิน10
ครับ
ไร่แล้วก็นอกจากนั้นก็ซื้อเพิ่มเติมซื้อเองก็ประมาณ50
ฮะ
กว่า
ก็แสดงว่าข้าวเราก็ยังมีกำไร
ข้าว ก็ มันเป็นบางช่วงอ่ะมันเป็นบางช่วงบางช่วงก็มีกำไรบางช่วงมันก็เสมอตัวราคาแต่ละปีแต่ละปีนายกแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันต้องอาศัยจังหวะพ่อเกี่ยวไปเมื่อต้นวันเนี่ย
ฮะ
ได้10,100เขาเกี่ยวกันไป 6,000 กว่าบาทเราต้องอาศัยจังหวะใครไม่ทำข้าวหอมเอาเราทำแต่เราดูจังหวะ
ครับ
เราไม่ทำเรื่อยเปื่อยทำเรื่อยเปื่อยก็ไม่ได้อันตรายเหมือนกันคือถ้าพูดเรื่องจริงชาวนาบางครั้งอะ
ครับ
บางคนเนี่ย ก็ทำ
ครับ
เห็นเขาทำก็ทำเห็นเขาทำไม่ใช่จังหวะ
อืม
ไม่ใช่จังหวะไม่ดูเวลามั่ง
ครับอืม
บางทีหน้าร้อนเนี่ยข้าวไปออกช่วงร้อนเนี่ย ไม่ได้หรอกข้าวดีจริงแต่พอออกมาปากอ้าเมล็ดแห้ง
ฮะ ครับ ติด อืมครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ข้าวหอม
คำว่าจังหวะของพ่อนี่ก็คือประสบการณ์ ฮะ
ใช่ประสบการณ์
ที่ ครับว่าจังหวะนี้คนนู้นทำอะไรคนนี้ทำอะไร
ใช่ใช่นั่นแหละ
ฮะราคาของแต่ละสายพันธุ์ ก็ไม่เหมือนกัน
ใช่นั่นแหละ ไม่เหมือนกัน
ครับอย่างพ่อที่บอกว่าได้10,100เนี่ยก็เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
ไม่เหมือน หอมประทุม
หอมปทุมโอ้
พ่อมนพบอกว่าการทำนานะครับ ต้องอาศัยประสบการณ์ รู้จังหวะ รู้ช่วง เพราะการทำนาขึ้นอยู่กับสภาพฝนฟ้าอากาศ โดยปกติในการทำนาของภาคกลางนะครับ พ่อมนพบอกว่าส่วนใหญ่พื้นที่หนึ่งแปลงเนี่ย จะทำนาประมาณ 2-3 รอบนะครับ แต่ถ้าปีไหนได้ 3 รอบก็จะขึ้นอยู่กับสภาพฝนฟ้าอากาศนะครับ ถ้าฝนตกดีมีน้ำอุดมสมบูรณ์ก็จะทำนาได้ 3 รอบนะครับ แต่ถ้าปีไหนมีฝนแล้งก็จะทำนาได้แค่ 1 รอบต่อ 1 ฤดูกาลนะครับ
ก็ ถ้าที่จริงๆเลยโดยมากก็เที่ยวนี้มันก็จะ2 รอบ3 รอบ3 รอบก็จะเป็นบางครั้งแต่2 รอบอาทิตย์แน่ๆก็ต้องดูจังหวะหนาวร้อนเนี่ยแต่ถ้าว่า
ฮะ
บางคนเขาก็ทำ มันพูดยากอ่ะเรื่องพวกเนี้ย มันก็มันไล่อย่าง ไอ้อย่างกับพวกน้ำพวกอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมัน ให้มันถ้าน้ำมันสมบูรณ์ดีมันก็ ขึ้นอยู่มันก็ขึ้นอยู่แบบ หลายๆอย่างเหมือนกันปัจจัยไอ้ ข้อสำคัญมันก็เรื่องน้ำ เรื่องปุ๋ยมันสารพัด
ดังนั้นนะครับ การทำนาก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าฝนอากาศ และอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ นอกจากฟ้าฝนก็คือ ถ้าชาวนามีพื้นที่เป็นของตัวเองก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นที่นาเช่าก็จะลำบากกว่าคนที่มีที่นาเป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่าปัจจัยต่างๆก็เหมือนกันหมด ทั้งค่าปุ๋ยค่ายาต่างๆนะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือค่าเช่าที่นานะครับ ซึ่งเป็นรายจ่ายเพิ่มขึ้นมาจากปกตินะครับ
ไอ้อันเนี้ยที่ว่ามันไม่เหมือนกันชาวนาแต่ละคนเนี่ย เพราะว่า ไอ้การทำนาเนี่ยแบบไหนบางคนเขามีนาตัวเอง ก็ไม่เป็นไรแต่บางคนไปเช่าเขาเนี่ย
ครับ ครับ
พอไปเช่าเขาเนี่ยแล้วมาเจอสภาพนั่นๆเนี่ย มันมองดูแล้วมันลำบากอะ ตรงเนี้ย
คือ
ไอ้เรื่องนาเช่ากับไอ้นาตัวเอง
นาเจ้าของนี่ไม่ได้ไม่เหมือนกัน
ใช่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ครับ นาเช่านี่มีความเสี่ยงมากกว่า
โอ้เยอะเลย
ครับฮะ
ก็คือ เจ้าของนา
ครับ
เขาตีราคาไว้ไร่ละ20 ถังสมมติว่า20 ถังหรือ25 ถัง ได้ไม่ได้คุณก็ต้องจ่าย
ต้องเสีย
และได้ข้าวน้อยเนี่ยไอ้ค่าเช่าเขาไม่ได้ลดนะต้นทุนเนี่ยมันเหมือนกันที่เราจะลงไปแต่ไอ้นาเช่าเนี่ยมันเสียเปรียบไปตรงที่ว่ายังไงก็ต้อง มันจะมากกว่า ไอ้การจ้างไถจ้างตีจ้างวานหรือซื้อข้าวปลูกเนี่ยมันเหมือนกันไม่ต่างกัน
ตรงนั้น
การจะได้กำไรที่สุด ก็ต้องลดต้นทุนให้มากที่สุด พยายามใช้แรงงานที่เป็นแรงงานคนให้มากที่สุด คือจะต้องจ้างแรงงานให้น้อยที่สุดนะครับ การเก็บเกี่ยวข้าวปน ข้าวดีด ข้าวเด้ง เก็บวัชพืช การใส่ปุ๋ย ฉีดพ่นยาฮอร์โมนนะครับ แบบนี้ เราสามารถทำเองได้ เราก็จะลดต้นทุนได้ แต่สิ่งที่เราทำเองไม่ได้ เราก็ต้องจ้างเขา ไม่ว่าจะเป็นค่าไถ ค่าปั่น ค่าเก็บเกี่ยว เราไม่มีรถไถ เราไม่มีรถปั่น เราไม่มีรถเก็บเกี่ยว ยังไงก็ต้องเสีย ก็ต้องจ่ายเขานะครับ
มันก็แถวนี้ก็โดยมากเขาก็จะ กำลังตัวเองนะ ต้องใช้กำลังตัวเองคือเมื่อว่าให้เราจ้างเขาน้อยที่สุดถ้าเราจ้างเขาทุกอย่างเลยอย่างเงี้ย โอ้โหต้องก็เริ่มทำไปยันเก็บเกี่ยวเนี่ยจ้างเขาทุกอย่างเลยนะ ตรงเนี้ยอันตรายแล้ว ถ้าพูดว่า เดี๋ยวนี้เขาคิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงละ40ก็ โดยมากก็ถ้ามันมีข้าวดีดหรือมีหญ้ามันก็โดยมากก็จะเป็นจ้างเขามาเก็บข้าวปนมันก็มีก็จ้างไถ่จ้างปั่นค่าไถ่ค่าปั่นเราไม่มีรถปั่นอย่างเงี้ยเราต้องจ้างเขาแน่ๆเกี่ยวเนี่ยเราก็ต้องดูจังหวะคันนี้แหละจังหวะที่เราพอทำได้เราก็ทำที่เรานี่ไม่ออกเราก็ ต้องยอม
หลักการทำนาโดยทั่วไปก็ไม่มีอะไรมากนะครับพ่อมานพบอกว่าเราก็ไม่ได้ทำทุกวันหรอก เพียงแต่ดูช่วงดูจังหวะดูพวกแมลงหนอนเพลี้ย ที่สำคัญในช่วงข้าวกำลังงอกนะครับประมาณ10 วัน ก็ต้องดูแลคอยหล่อน้ำไว้ไม่ให้น้ำขาดนะครับเพราะว่าน้ำขาดวัชพืชก็ขึ้นมาทันทีนะครับฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับพอช่วง2 เดือนขึ้นไปก็สบายหน่อยนึงไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับ
ก็ หลักๆก็คอยดูพวก แมลงพวก
ครับ
หญ้า
ครับ
อีช่วงที่ข้าวมัน ประมาณสัก10 กว่าวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราคอยดู คอยเอาน้ำหล่อพอช่วงน้ำหล่อ
ครับ ครับ
ช่วงหล่อน้ำเนี้ย เราคอยดูแลมันระยะนึงคือเราฉีดยาคุมแล้วเนี่ยเราจะต้องดูว่าน้ำมันรั่วหรืออะไรเนี่ย
อา
เราต้องรักษาประสิทธิภาพเรื่องน้ำเอาไว้
ครับ
ถ้าเราเอาวัชพืชอยู่เนี่ยเราก็ ต้นทุนก็จะลดน้อยลง
อ๋อครับ
หน่อยหนึ่งถ้าเราปล่อยก็พอดีข้าวเราก็ไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยถึงได้บอกว่าไอ้ช่วงที่เราจะรอน้ำช่วงนั้นต้องดูแลช่วงรอน้ำดูแลมันสักระยะหนึ่งพอเข้าเดือนที่สองมันก็
ไปเรื่อย อืม
ไม่มีอะไรมันก็ดูพวกแมลงแค่นั้นเองข้าวเริ่มใหญ่มันก็แมลงมันก็ ก็มีเท่านั้นนะก็มีแมลงเท่านั้นแหละการใส่ปุ๋ยอะไรต่ออะไรก็แต่มันก็เป็นช่วงของมันข้าว1 เดือน1 เดือนใส่ปุ๋ย
ครับ
บางคนเขาก็ไม่ถึง45 วัน75 วันอะไรเนี่ย
พ่อมานพบอกว่านอกจากทำนา ก็ยังปลูกผักสวนครัวนะครับเพื่อเป็นรายได้เสริมในช่วงที่รอเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ อีกอย่างนะครับเราก็ไม่ต้องซื้อหาลดภาระค่าใช้จ่ายอีกเยอะนะครับยิ่งในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ยิ่งอยู่ในสถานการณ์โรคภัยที่มีโควิดระบาดแบบนี้นะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสภาพอะไรลดภาระลดค่าใช้จ่ายได้ก็ลดเท่าที่จำเป็นอะไรที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องจ่ายก็สามารถปลูกเองเลี้ยงเองได้นะครับ
ก็เนี่ย ก็ปลูกผัก
อืม
ก็ปลูกขายกินเองมั่งอะไรเท่าไรเราก็เลือกเอา
ครับ
ตอนนี้ก็มีน้ำเต้ามีสลิด ถั่วฝักยาวก็เริ่มจะผลิแล้วแล้วก็มี มะระ
ครับ
มีมะละกอ มันก็หมุนเวียนนั้นกันไปอย่างนี้แน่มาเสริมไอ้พืชผักนี้เราก็เมื่อว่า
ครับ
พอได้กินได้ใช้ไปช่วงจังหวะข้าวเรายัง ไม่ได้เก็บเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะก็
อืม
ทำมาเรื่อยๆอ่ะ <laughs> ทำมาเรื่อยๆก็มันก็มีซื้อมีไม่ซื้อมันก็
ครับ
หลายๆอย่าง ไอ้ที่ ถ้าเราจะกิน หมูกินไก่มันก็ต้องซื้อ <laughs> ถ้ากินผักก็ไม่ต้องซื้อ
กินผักกินปลาก็พอหาได้
ใช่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 
นะครับ
ก็อยากจะฝาก ชาวไร่ชาวนา ก็คือว่าถ้าจะทำข้าวแต่ละช่วงแต่ละพันธุ์ให้เลือกดูเอา ไอ้เราก็เห็นใจ
ครับ
ก็อยากจะให้ ชาวนาเนี่ยได้ราคากันทุกคนแหละแต่ทีนี้ว่า มัน ข้าวมันแต่ละพันธุ์มันก็ราคามันก็ไม่เหมือนกันนะมันต้องเลือกทำเอาใส่จังหวะว่าช่วงนี้ควรจะใส่ข้าวอะไร ช่วงนั้นจะ ทำพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
ให้เลือกดูหน่อยถ้าเรา มั่วไปอย่างเงี้ยมันก็ลำบากเหมือนกันนะผมดูแล้วที่ทำกันเนี่ยมันยากเหมือนกันนะดูแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่ว่ามันจะได้เหมือนกันหมดทุกคนไม่ใช่นะ ไม่ใช่อ้อย ถ้าอ้อยเหมือนได้กันเหมือนกันหมดราคาเขาตีมาเท่ากันหมด
ครับ ฮะ
ข้าวไม่ใช่
นี่แหละครับวิถีของชาวนาไทยถึงจะทำนาเป็นร้อยเป็นพันปีก็ยังคงเหมือนเดิม ถึงชาวนาไทยจะปลูกข้าวเลี้ยงคนทั่วโลกแต่วิถีชาวนาก็ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้ร่ำรวยไปมากกว่านี้ การทำนาขึ้นอยู่กับปัจจัยทั้งฟ้าทั้งฝน ราคาปุ๋ยยา สำคัญก็คือภาครัฐไม่ว่ายุคไหนๆนะครับก็ไม่เคยทำให้ชาวนาร่ำรวยได้เลย คนเกษตรในฐานะเป็นกระบอกเสียงของชาวนา อยากให้ภาครัฐหันมามอง หันมาสนใจ หันมาเพิ่มรายได้ให้กับชาวนาไทย เพื่อจะให้ชาวนาไทยลืมตาอ้าปากกับเขาได้บ้างนะครับ ก็ขอให้ชาวนาไทยสู้กันต่อไปนะครับ และก็ขอให้มีความสุขในการทำการเกษตรเช่นเคย ขอบคุณครับ